มา แซ่บๆนำกันจ้ะอู้ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่คนจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพามากิน ตำหนวดหมึกจ้ะ ตำซั่วหนวดหมึกจ้ะพี่น้องอู้ มา แซ่บๆนำกันจ้ะอู้ยกินเบิดบ่น้อจ้ะ นอนตื่นขึ้นใหม่ เดี๋ยวกินหยังจวดๆส่วงๆอืมขออนุญาตกินเส้นก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามามา อืม อืม พี่น้อง อืม แซ่บ สุดๆกรอบ หวาน ฟังแต่เสียงหยำเพื่ออืม อืม พี่น้อง มาอยู่กรุงเทพสิวขึ้นว่าซั่น สงสัยแพ้น้ำ เผ็ด อืมบอกว่าให้กินเผ็ดหลายปานใด สาวเปียบ่มาถ่ายนำแม่ แม่ก้อยข้าวปุ้นให้ไปอาลาเลย ไปหาพ่อ ฮ้าย เผ็ดพี่น้อง อยากกินเผ็ดๆส่วงๆ ส่วงอีหลี ส่วงวะเลยบัดนี้ หูของแท้ ปากมัน น่าจะ ป๊าดจวด สวงบักคักบักแน่พี่น้องเออ สุดยอดแบบนี้ละถึงใจเลย เอาเอาละจ้ะพี่น้องจ๋าเมนูมื้อนี้ก็ แซ่บพออยากมุดขี้ดินย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ่นละจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้สาวปาก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า